ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผม WolfDoll Gamer นะครับ วันนี้มาเกม One Punch Man อีกครั้งนึงแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้ตามสัญญานะ ผมจะพามาดู PVP เรียลไทม์นะ ทีมปัจจุบันที่อันดับหนึ่งเขาใช้อยู่นะตอนนี้ ก็คือทีมอย่างนี้เลย นี่ทีมอันนี้เลย ผมบอกไว้ก่อนว่าทีมเนี่ยเป็นทีมที่แก้ทางได้ยากมากๆนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่า มันทำอะไรได้บ้างนะแต่ละตัว โอเค ก็ต้องทำให้ดูสินะ ผมบอกก่อนว่านี่เป็นการอัดศพนะ แล้วก็ผมมีโอกาสแพ้นะ เพราะว่าของผมยังไม่แน่นเท่ากับคนอื่นที่ผมเจอนะ ถ้าผมเจอคนที่เขา speed เยอะกว่าผมมากๆอะแบบ ดวงเติมไม่พอดวงดีอีกอะไรเงี้ย ก็ผมก็จะแพ้นะ มาดูกันว่าผมจะแพ้ไหม อย่างแรกที่เราควรจะมีนะครับ ก็ดูตัวโคริคาบุโตะนะ โทริคาบุโตะนี่ก็คือเป็นตัวสะท้อนนะครับ แล้วก็ เป็นตัวคอของตัว อันนี้อะไร มันชื่ออะไรนะ ชารันโคเลยสักอย่างแหละ ตัวนี้เป็นตัวคอควรจะมีนะ แล้วก็ <coughs> คอของไอตัวเนี้ย ไอบาคุซันปะบาคุซันอ่ะ มันทำให้เราได้รับไฟเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับ ประมาณ7ดวงตอนต้นเกมนะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าจีนัทมันทำอะไรได้นะเนี่ย เดี๋ยวเลื่อนไปก่อน combo ของจีนัทกับตัวคิงนะครับ คิงมันจะ heal ทุกคนในทีมใช่ไหมล่ะ แล้วก็ถ้าเผื่อมีการ heal เกิดขึ้นใช่ป่ะ จีนัทก็จะ buff damage ให้คนในทีม ซึ่งแล้วก็เราใส่ตัวราชาน่านฟ้าไป คือทำให้ passive อะทำงานก็คือทำให้ความรุนแรงของทุก skill ulti แรงขึ้น 30% ส่วนตัว อะตอมิกนี่นอกจากเอามาใช้ให้มันคอครบ แล้วก็เป็น damage หมู่ด้วยนะครับ แค่นี้ประมาณนี้แหละ ก็มาดูกันว่าจะแพ้ไหม เขาเป็นทีมเด็กนะ ถ้าเผื่อทีมเด็กอะ ถ้าเผื่อทีมเด็กใช่ป่ะ เขาติด stun หรือได้เปิดก่อนติด stun ตัวอะตอมิกคือผมแพ้ทันทีเลยนะ แล้วก็3ตัวข้างหน้าเนี่ยมันเป็น passive ใช่ไหมเพราะงั้นเอาไปตายได้เลย ตัว3ตัวหน้าไม่ใช้ไฟเลย แล้วก็ใช้ไฟแค่ตัวข้างหลังนะครับประมาณนี้ไปลุย โอเค ผมได้เปิดก่อน แต่ว่าเขามีตัวแก้ทางโดยการเขาเอาตัว โซนิกมาให้ติดบทขยี้นะ เป็นการแก้ทางเพิ่มไฟอะเพิ่มไฟ2ดวง ดูสังเกตว่าแรงมากๆเลยนะ นี่คือคิงแรงมากๆเลยนะ เพราะว่ามีไฟเยอะไง มีไฟเยอะแล้วก็ได้แบบกระหน่ำแล้วก็ได้เพิ่ม damage จากการ heal ด้วยก็คือเป็น damage แบบโคตรๆอ่ะ แต่เขาไปตีราชาน่านฟ้าเขาน่าจะคิดผิดนะ เพราะว่า ถ้าเกิดเขา <laughs> ไม่ตีราชาน่านฟ้าจะตัวเด็กอ่ะอาจจะมีโอกาสติด stun ตัวโซนิกไอตัวอะตอมิกก็ได้นะ นี่คือความแรงของ damage นะครับ ตัวหน้ายอมเขาตีตายไปเลยก็นะ เราไม่ต้องแคร์ตัวหน้าเท่าไหร่ สะท้อน ผมไม่แน่ใจว่าผมจะแพ้หรือเปล่านะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ผมว่าผมชนะชัวร์แล้วล่ะ อย่างน้อยก็ต้องเอาคิงเขาต้องเอาคิงอ่ะเพราะว่า คุ้มสุดอ่ะหน่วยสองทบ สำหรับข้างเห็นไหมดูว่าทีมง่ายๆอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ combo ที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆในการโจมในการลุกนะ อันนี้เราเจอทีมเด็กอ่ะทีมเด็กโอกาสชนะแทบจะ 100% เลยนะ ทีมเด็กที่มากับคิงอ่ะโอกาสชนะแทบจะ 100% เลยนะซึ่งเห็นว่าวันนี้ผมแพ้ไปครั้งหนึ่งเพราะว่าผมเจอ แต่ไม่ใช่ว่าทีมเด็กจะไม่สามารถสู้ได้นะเพราะผมแพ้รอบนึงเพราะว่าเจอเด็ก stun อ่ะ แล้วก็ทีมเนี้ย ทีมนี้จะแพ้พวก แพ้คนที่เล่นสายกัดก่อนแบบที่มี speed สูงมากๆเลยนะแบบ เริ่ม turn มา speed สูง2ตัว3ตัวขึ้นไปแล้วเราแบบ speed เราตามไม่ทันเขาอะ กัดก่อนน่ะมันจะ ทำ damage ต่อ turn ศัตรูแล้ว turn ของเขาใช่ไหมซึ่งแบบถ้าเผื่อเขาได้เปิดก่อนน่ะโอกาสแพ้เราสูงมากๆเลยนะไอตัวโกริบาสอะเพราะว่า speed โกริบาสมันสูงไงมันสูงกว่าตัวสาลายสูงกว่าตัวราชา เอ้ยสูงกว่าตัวสาลายสูงกว่าตัวผู้ส่งสารจากทะเลลึกนะ สองตัวนั้นน่ะเป็นตัวทำ damage พิษเหมือนกันแต่ว่า ตัวของ โกริบาสอ่ะมันมี speed ที่สูงกว่านะแล้วการติดพิษอ่ะค่อนข้างแบบ สูงกว่ามันติดพิษจากการติดคีไงถ้าว่าติดคีก็คือจะติดคีติดพิษใช่ไหม ติดกัดก่อน ซึ่งจะเห็นได้ว่า ทีมตอนนี้แก้ทางยากมากๆเลยนะทีมเนี้ยซึ่งผมเห็นแบบชนะต่อเนื่องโหดมากๆผมก็เลยลองจัดทีมตามนะแล้วก็ อ่ะผมต้องบอกว่าผมดวงดีด้วยแหละที่ผม เปิดได้คอของตัวราชาน่านฟ้ามาถ้าจำผิด เปิดได้ตัว passive คิงนะ passive คิงก็คือจะทำให้คิงอ่ะกลายเป็น5ดาวในโหมดนี้นะครับก็คือทำให้พลังโจมตีสูงสุดเพิ่ม175จาก100จาก120นะขึ้นมา 50% โคตรโคตรแรง แล้วผมก็เปิดแบบโชคดีได้ตัวคอของ ราชาน่านฟ้าด้วยเอ้ยไม่ใช่นี่มันไม่ อ๋อผมได้เป็น ulti ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละถ้าเผื่อได้อันนี้มาก็น่าโหดกว่านี้นะ หรือไม่งั้นน่ะไม่งั้นก็คือคุณต้องปั้นไปเลย5ดาวคุณจะได้ไม่ต้องใช้คอพวกนี้เว้ย แล้วก็ตัวอะตอมิกอะที่ผมปั้น5ดาวแล้วมันก็เลยใช้ passive ให้เลยทันทีอัตโนมัติใช่ปะเนี่ย อาวุธก็ปลดแล้วปั้นแล้วเลยใช้พัสเสียงหลงก็มาแล้วก็ตัว จริงๆผมต้องใส่อันนี้ก็ได้นะไม่ต้องใส่อันนี้ก็ได้เพราะว่าผมปัดทำเป็น5ดาวแล้วไงใส่อันนี้ทำไมก็ไม่ประโยชน์ เนี่ยถอดออกให้ดูเลยเนี่ยไม่ประโยชน์เพราะว่า passive มันใช้อยู่แล้วไง เอ้าใส่ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน อีกสักรอบนะผมอยากให้พาไปดูที่กัดก่อนมากเลยอะ จะได้รู้ว่าผมแพ้ที่กัดก่อนมากๆนะ ถ้าเปิด speed ผมน้อยกว่าเขาอะ โอ้แล้วเจอ คน rank น้อยกว่า ก็ทุกคนมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเลยนะตอนนี้ผมแดง 1354 แล้วผมคิดว่าผมเอาแค่กรอบอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วอ่ะบอกเอาแค่กรอบกับ <laughs> เอาแค่กรอบกับตัวรูปก็พอฉากหลังก็พอแล้วเราก็ไม่ต้องเอาถึงขั้นแบบ จะเต็มได้มากมายจริงๆอ่ะถ้าผมแรงถึง ราชันใช่ปะผมก็จะเติมเพื่อซื้อตัวกล่องทองมาเปิดเพื่อเอาของไปแลกอ่ะคงไม่ได้มา PP อย่างนี้แหละ มันเสียเวลาไร้สาระมาก ยังไงคุณก็สู้อันดับ1อันดับ2ของเซิร์ฟไม่ได้หรอกของเกมไม่ได้หรอกต่อให้คุณเติมขนาดไหนขนาดผมเติมขนาดโอ้ ทำไมเขาใส่คออย่างนี้เนี่ย ผมขอเดาว่าเขาเพิ่งจะเคยเห็นผมจัดทีมอย่างนี้แน่เลยเขาก็เลยแบบไม่รู้จะใส่คออะไรดีก็เลยใส่มั่วๆอย่างนี้มานะ เฮ้ยแต่ว่าไม่แน่นะอาจจะแก้ทางกันนะตัวยุงอาจจะแก้ทางแบบพิวเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เลือกนานจังไง แต่เด็กอะโอกาสชนะก็สูงนะโอกาสชนะเหมือนกันนะแต่ว่าต้องใส่ ต้องมีของเนี่ยต้องใส่ชุดเดทแล้วก็ใส่สตันมา ถ้าเด็กไม่มีของพวกนั้นนะก็สู้ลำบากนะใส่คอมาเลย น่าจะโทรเกมมาแหละผมว่าเขาน่าโทรเกม เขาน่าใช้คอของตัวราชาทะเลนะเพราะว่ามันสะท้อนไง ส่งเวลาซะงั้น <coughs> แล้วก็ผมไปเปิด ตัวหาอะตอมิกนะ เปิดอีก ประมาณ2โล3โลอ่ะผมก็ได้ตัวอะตอมมาแล้วนะเพิ่งผมผิดหวังแค่ ยิ่งตั้งความหวังเยอะยิ่งผิดหวังใช่ไหม เขาใช้คอตัวอะไรเนี่ย น่าจะใช้ ไม่รู้เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ใช้คอตัวอะไรเนี่ย น่าจะโทรเกมแหละผมว่า คงจะหัวร้อนประมาณหนึ่งอ่ะ แบบอะไรวะสุ่มมาเจอแรงสูงกว่าจะเอาอะไรไปสู้ คือแรงสูงกว่ามันเก่งกว่าแรงต่ำกว่าแบบทุกอย่างนะคือ speed เพิ่มขึ้น 1% HP เพิ่มขึ้น 3% มั้ง damage เพิ่มขึ้น 3% คือทุกอย่างเยอะกว่าแน่นอนอยู่แล้ว ระบบเกมก็สุ่มแบบโหดร้ายเกินผมก็เห็นใจเขานะ โอเคผมพาทุกคนดูประมาณนี้แล้วกันผมอยากแบบไปสุ่มเจออะไรอย่างเงี้ย ก็ทุกคนมีข้อสงสัยหรือจากติชมหรืออะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะอ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วก็ อุ้ยหมื่นแล้วใช่ไหม ก็ถ้าคุณมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากแบบดูผมเปิดกาชาส่วนนี้ผมทำจากพวกคอนเทนต์เปิดกาชานะไม่ก็ทำคอนเทนต์อย่างอื่นหรอกก็ ทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะแล้วก็ ใครเล่น Fate Go ตอนนี้ก็มีกำลังจะมีสกาฮะ rerun มาให้เปิดนะซึ่งผมก็กะจะเปิดแหละแต่ว่าผมหาอีมูที่มัน sync กับตัว Projector on PC ไม่ได้อะ มันชื่ออะไรนะ Projector T PC ป่ะ อะไรสักอย่าง Desktop PC อะไรสักอย่างซึ่งมันทำไม่ได้อะผมจ่ายตังค์ไปแล้วนะ$4ต่อเดือนมันก็ยังทำไม่ได้เสียตังค์ฟรี ประมาณนี้กันครับขอคนโชคดีนะครับแล้วก็ เติมเกมนี้อย่างมีสติผมบอกเติมตังเกมนี้อย่างมีสตินะครับทุกบาททุกสตางค์มีค่านะ แล้วก็เกมเนี้ยมันเป็นเหวไร้ก้นน่ะคุณเติมเท่าไหร่มันก็ ขอบ่นหน่อยแล้วกัน มันจะมีแพ็คอันหนึ่งอ่ะที่แบบสุ่มเว้ย แพ็คอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีตัวไอ้ที่เป็นเศษไอ้เนี่ยเศษอุปกรณ์1,000อ่ะ แล้วก็เติมประมาณ200 บาทเพื่อสุ่มอ่ะซึ่งแบบโอ้โห ผมตั้งแต่เกมเปิดมาไอ้แพ็คนั้นอ่ะผมไม่เคยได้อะไรนอกเหนือจากที่เป็นสุ่มไอ้ที่เป็นเศษ อย่างเงี้ยเศษอย่างเงี้ยเอาให้ดูเศษไงวะ ให้ดูก็ไม่ได้ พัสดุหรือเปล่า เนี่ยไอเศษอย่างเงี้ย แม่งให้เศษไป1,000แล้วแบบผมเติมตั้งแต่เกมเปิดไอแพ็คกันอะประมาณ10 กว่าครั้ง20 กว่าครั้งอะแม่งได้แต่อันเนี้ยคือผมแม่งไม่เปิดแล้วไอแพ็คกันอะแม่งโคตร หลอกอะผมมองว่ามันหลอกอะเพราะว่าอย่างน้อยมันต้องแบบได้อื่นบ้างถูกป่ะไม่ใช่แบบได้แค่อย่างเดียว แกก็บ่นทุกคลิปบ่นเกมเนี้ยทุกคลิปแต่ก็ยังเล่นทนไหมยอดไหม โอเคทุกคนฝากไว้แค่นี้นะครับขอคนโชคดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมมีตัวที่ปั้นเยอะมากซึ่ง จากที่คนเห็นนะบอกว่าอยากดูตัวไหนก็คือมาขอดูได้เลยนะอย่างตัวเนี้ยก็เก่งนะ แต่ว่าผมยังปั้นไม่ถึงขนาดไหนนะก็เลยมาพาอยากเห็นตัวไหนเป็นพิเศษก็มาถามได้นะประมาณนี้ ก็ไม่คงไม่ทำคลิปให้ดูอ่ะแค่ทำให้แบบจะตอบคำถามได้ว่ามันเก่งอะไรไงนะโอเคประมาณนี้นะครับขอให้คนโชคดีนะควรจะไปตั้งนานแล้วแหละ